สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลทุกๆคน แล้วก็ยูทูบเบอร์สายลุงพลทุกๆคน แล้วก็ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ นะคะ แล้วก็ เอฟ ซี เก่าของ มายเลิฟ เจ เจ ด้วยนะคะ สองวันแล้วไม่ได้ทำคลิปเลย ยุ่งมากเลยต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะคะ คือคิดถึงทุกคนนะคะ อยากทำคลิปแต่ไม่มีเวลาเลยเนาะฝากเข้ามาดูคลิปให้ มายเลิฟ เจ เจ ด้วยนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ มายเลิฟ เจ เจ ด้วยนะคะ งานเยอะเนาะบางทีก็ไม่ได้ลงนะคะ ก็จะพยายามลงให้เต็มที่แล้วค่ะ คือทำแทนเขานะคะ ก็เลยไม่ว่างเนาะเขาหยุดวากองกันเอ้ยเขาหยุดเขาเรียกอะไรนะพักร้อนค่ะเขาหยุดพักร้อนกันค่ะ ก็เลยต้องทำแทนเขาเนาะก็วันนี้ก็มาทักทาย เอฟ ซี สายลุงพลนะคะ ได้ไปดูท่านทนายท่านแถลงแล้วนะคะ ทนายลุงพลออกมาแถลงเนาะวันนี้ดีใจกับทุกคนนะคะ แล้วก็ดีใจกับลุงพลป้าแตนด้วยเนาะความจริงกระจ่างวันนี้แล้วเนาะกระจ่างมากๆเลยนะคะ น้องหายแปดโมงเศษๆนะคะ เห็นไหมเหมือนยายแตงโมน่ะ ขอเอ่ยนามนะคะ ท่านเคยพูดว่าเวลาแปดโมงสามสิบห้าเนี่ย เห็นน้องน้องพี่พี่สาวของน้องนะคะ เดินวนตามหาน้องหลายรอบแล้วก็เลยตะโกนถามเห็นไหม มันก็ต้องหายแปดโมงเศษๆอย่างท่านทนายท่านแถลงนั่นเลยเนาะวันนี้เราได้ฟังคลิปแล้วเราดีใจนะคะ หายเหนื่อยจากทำงานเลยค่ะมานั่งยิ้มเลยค่ะ <laughs> ดีใจแทนลุงพลป้าแตนนะคะ ถ้าท่านทนายเอ่ยมาแบบนี้แล้วหุยดีใจมากเลย ทุกอย่างที่เราหวังอะที่เราสู้มาด้วยกันอะใกล้ถึงวันแล้วเนาะถึงท่านจะบอกว่าประมาณต้นปีหน้า แต่ความจริงมันก็ออกมาแล้วนะคะ ว่าลุงพลไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรเลย เพราะคนที่อยู่ในเหตุการณ์น่ะเป็นคนพูดเองใช่ไหมคะ คืออยู่ใกล้กับระหว่างเหตุการณ์นะคะ ก็ออกมาพูดเองท่านทนายก็เอามาแถลงแล้วเนาะ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนะยิ้มทั้งวันแน่เลยค่ะพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งใช่ไหมคะหรือวันที่สิบสามด้วยจำไม่ได้แล้วค่ะ แต่ว่าท่านทนายก็บอกแล้วเนาะว่าพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ก็มีขึ้นศาลอีกหนึ่งวันเนาะนะคะ ก็รอท่านทนายแถลงอีกพรุ่งนี้นะคะ ว่าวันที่สิบสามจะมีไหมเห็นตอนโน้นท่านประกาศว่าสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามหรือเปล่าจำไม่ได้นะคะเนาะก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็คนที่ออกมาให้ร้ายลุงพลทีหลังน่ะ ยิ่งท่านผู้ทรงศีลน่ะ ปักปำลุงพลเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมท่านทนายแถลงแล้วนะท่านผู้ทรงศีลนะฟังด้วยนะคะ ว่าท่านทนายแถลงยังไง เวลาไม่พอใจลุงพลและออกมาโจมตีลุงพลออกมาโจมตีป้าแตนน่ะ เห็นไหมคะ ท่านทนายท่านแถลงแล้วนะเอาไปนั่งคิดด้วยนะคะ ว่าสิ่งที่ท่านพูดให้ร้ายเขาน่ะ ชักจูงชักนำให้ผู้อื่นน่ะ คิดว่าเป็นลุงพลนะคะที่ตัวเองออกจากลุงพลไปน่ะ หันมาฟังทนายบ้างนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะศีลน่ะมันไม่มีแล้วน่ะ ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมเนี่ย อันนี้พูดเรื่องจริงเลยค่ะ ควรจะสึกละอายออกไปได้แล้วน่ะ เข้ามาอยู่ในพุทธศาสนาทำให้มัวหมอง เมื่อก่อนอาจจะดี แต่พอท่านแสดงนิสัยของท่าน แสดง ทุกอย่างที่ท่านพูดออกมาในคดีของลุงพลเนี่ย ตอนนี้มันตลบตะแลง ไปหมดแล้วอะสตอมาหลายสวนแล้วค่ะเนาะสตอออกมาหลายสวนแล้วนะคะ สตออยู่ตั้งภาคใต้เนาะ ก็มีปลูกทั้งภาคอีสานด้วย และคงคงหลายสวนแล้วล่ะค่ะ สตอจากท่านน่ะ ตอนนี้มันหึงออกมาถึงนอกจอแล้วนะคะ ท่านผู้ทรงศีลน่ะ ชี้นำให้ผู้อื่นเนี่ยโอ้โหตอนนั้นนะฟังคลิปท่านนะ ทุกอย่างคือโจมตีให้ลุงพลหมดเลย ให้คนอื่นคิดว่าเป็นลุงพลน่ะ นะคะ ตอนนี้ก็หันไปฟังท่านทนายแถลงด้วยนะคะ ไม่ชอบใจลุงพลอะไร ไม่ต้องไปชักนำให้ผู้อื่นคิดตามว่าลุงพลเป็นคนกระทำ ลุงพลเป็นผู้ร้าย ใครล่ะนะที่จนที่สุด ก่อนจะรวยแหมโอ้โห พูดออกมาได้ คนที่ โอ้ยไม่อยากพูดถึงนะทุกคนคงได้ยินแล้ว ท่านผู้ทรงศีลคนนี้พูด และคนที่ออกไปให้หลังๆเนี่ยโจมตีลุงพลไม่ว่าลาไปไกลอะไรก็แล้วแต่และไอ้กูไม่กลับอีกคนหนึ่งเนี่ยคู่หูเขาน่ะ นะเห็นไหมคะ ท่านทนายออกมาแถลงน่ะ ดูด้วยนะคะ เวลาให้ร้ายเขาน่ะ เวลาพูดไล่ด่าเขาน่ะ ตอนนี้เนี่ย ความจริงมันออกมาเปิดเผยทุกๆวันเลยนะคะ ลุงพลเขาบริสุทธิ์ใสสะอาดทั้งผัวทั้งเมียเขาน่ะ หัดเปิดหูเปิดตายอมรับด้วยนะคะสำหรับคนที่ ด่าแล้วก็ว่าแซะให้ลุงพลป้าแตนตลอด ไม่ว่าจะคนที่อยู่ฝรั่งเศสน่ะนะคะ นั่งเขียนมโนเขียนอยู่นั่นแหละ ว่าเขาทำโน่นทำนี่โหย เขาออกมาถ้าเขาบริสุทธิ์น่ะ มีสักคำไหมเนี่ยพวกนี้จะขอโทษเขาน่ะ ขอโทษออกสื่อ เป็นเดือนขอโทษเป็นเดือนมันยังไม่คุ้มค่ากับที่ใส่ร้ายเขามาสองปีสองปีกว่าๆน่ะเนาะ ใช่ไหมคะ เอฟ ซี ลุงพล คนที่ให้ร้ายลุงพลน่ะ ถึงจะออกมาขอโทษทุกๆวันเป็นเดือนน่ะ มันก็ไม่ ไม่คุ้มกับที่ลุงพลน่ะ โดนประนามโดนว่าให้ทุกอย่างน่ะตลอดสองปีกว่าน่ะ เห็นไหมคะ วันนี้เราได้ฟังทนายพูดเนี่ย มายเลิฟ เจ เจ ดีใจมากๆเลยค่ะ ดีใจในสิ่งที่ท่านทนายแถลงเนาะนะคะ ทุกคนก็พรุ่งนี้ก็เป็นกำลังใจให้ลุงพลนะคะ ลุงพลป้าแตนเนาะ แล้วก็ยูทูบเบอร์ที่ไปทำข่าวตรงนั้นนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ อาจจะไม่ได้ดูคลิปทุกคนนะคะ ช่วงไหนว่างก็จะเข้าไปดูคลิปและกดไลค์ให้นะคะ บางทีดูคลิปให้อย่างเดียวแล้วก็กดไลค์ให้ไม่ได้ทักทายนะคะ เพราะว่าบางทีทำกับข้าวไปด้วยวิ่งทำโน่นทำนี่ไปด้วย ไม่ไม่มีเวลามานั่งคอมเมนต์อะไรนะคะ คือช่วงนี้ทำงานเยอะนะคะเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะนะคะ หากไม่ได้เข้าไปดูคลิปใครนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์สายลุงพลทุกๆคนนั่นแหละค่ะนะคะ ก็สู้ๆค่ะ และก็คนไหนที่ฟาดฟันไปก็ สนับสนุนนะคะ กับคนที่คิดร้ายให้ร้ายหรือว่าแซะลุงพลอยู่ คนที่เป็นสายฟาดก็ฟาดไปนะคะ มายเลิฟเจเจฟาดไม่เก่งค่ะ ก็พูดได้ประมาณนี้แหละค่ะ แต่ว่าเป็นคนที่ไม่ชอบใครที่ให้ร้ายผู้อื่นทั้งที่ตัวเองไม่เห็นกับตาว่าเขาเป็นคนทำนะคะ คือเป็นคนที่ไม่ชอบนะ หลักฐานความจริงมันต้องมีก่อนที่จะให้ร้ายผู้อื่นน่ะต้องมีหลักฐานความจริงมายืนยันเขา เหมือนหลายๆช่องที่เอาออกมาไม่ว่าจะเป็นคุณช่างแม่งหรือเจ้าปู่หรือคุณธนันหรืออาจารย์พิรชัดหรืออะไรพวกนี้นะคะ ทุกๆคนนะคะที่เอาออกมีหลักฐานออกมา ชี้นำว่าความจริงมันเป็นยังไงคนที่โกหกและเป็นยังไงเขามีหลักฐานยืนยันนะคะ อันนั้นคือความจริงมันต้องมีหลักฐานยืนยันนะมายเลิฟเจเจเป็นคนอย่างนี้แหละค่ะ คือไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบใครให้ร้ายผู้อื่น ทั้งที่ไม่ได้เห็นกับตา และคนที่เห็นกับตาเหมือนกันนะคะ ว่าเขาอยู่ที่ไหนนะก็ให้ร้ายเขาปักปำเขาอยู่นั่นแหละนะคะ ความจริงก็คือความจริงนะ บังปิดบังใจตัวเองไม่ได้หรอกนะคะ เวลาอยู่หน้าจอหน้าไลฟ์ของตัวเองนะ พูดนะระวังบาปกรรมมันจะเข้าหาตัวเองนะ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มจินตนาการอะไรก็แล้วแต่นะ หนุ่มเถียงนา หรือที่เขาเรียกกัน แป้งดาวอังคารอะไรนั่นนะนะคะ ให้ร้ายผู้อื่นเขาระวังกรรมมันจะย้อนกลับหาตัวเองนะคะ อันนี้ มายเลิฟ สามทุ่มจะไปทำงานต่อแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนเข้ามาดูคลิปให้ มายเลิฟ เจ เจ ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ อยากทำ YouTube ค่ะ อยากทักทายทุกคนอยากพูดคุยนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ก็สนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงพลทุกๆตัวนะคะ ทุกๆคนเนาะนะคะ มาที่พิษ ดูทินแซดหรือจะเป็นของคุณอนุวัฒน์ก็แล้วแต่ตามที่เราชอบนะคะ ชอบอันไหนก็ซื้ออันนั้นนะคะ ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ